แปดวิธีพูดที่จะทำให้คนเขาหนีหายเราไปเรื่อยๆ เพราะมันจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนให้ย่ำแย่หนักไปกว่าเดิม วิธีแรกเลยเลิกพูดเรื่องความผิดพลาดในอดีตของคนอื่น โดยเฉพาะการเอามาพูดต่อหน้าคนอื่นๆ เพราะมันไม่เพียงทำให้เราดูเป็นคนจู้จี้ขี้บ่น แต่มันจะเป็นการสร้างความอับอายให้กับเจ้าตัว สอง พูดเปลี่ยนเรื่องกระทันหัน เวลาเราคุยกันเนี่ยเราควรที่จะตั้งใจฟังนะครับว่าเขาพูดอะไรกันอยู่แล้วพูดจบหรือยัง การที่เราตัดบทเปลี่ยนไปพูดเรื่องอื่นกระทันหันเนี่ยนอกจากจะทำให้คนเขาเสียอารมณ์แล้วยังแสดงให้เห็นถึงความไร้กาลเทศะของเราอีกต่างหาก สาม พูดถึงความจำเป็นของตัวเองฝ่ายเดียวทำเรื่องนี้ให้พี่หน่อย พี่ทำคนเดียวไม่ไหวละภาระพี่เยอะเหลือเกิน พยายามยกเอาความจำเป็นของตัวเองมาก่อน ชักแม่น้ำทั้งห้าป่าช้าทั้งหกนรกทั้งเจ็ดเพื่อที่จะโยนภาระตัวเองให้คนอื่น วิธีนี้อาจจะเรียกความเห็นใจได้ในระยะสั้นๆ แต่ถ้าหากทำจนเคยตัวเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยที่น่าเอื่อมระอาที่สุด สี่ พูดเปรียบเทียบคนอื่นกับคนฟัง เปรียบเทียบลูกตัวเองกับลูกคนอื่นที่เขาเรียนเก่งกว่า จริงอยู่ครับคนเราเนี่ยมันมีความแตกต่างกัน แต่มันก็ไม่ใช่ทุกครั้งหรอกครับที่เราอยากจะโดนเปรียบเทียบ ห้า พูดเรื่องไม่จริงแล้วก็ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการพูดโกหกจนคนที่เขาถูกพูดถึงตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากใจใส่ร้ายป้ายสีจนเรื่องต่างๆมันแย่ลงไปกว่าเดิม เพราะนั่นไม่ใช่การกระทำของคนที่เขาหวังดีต่อกันแน่ๆล่ะ หก พูดแชร์ความลับของอีกคนให้คนอื่นฟัง ว่าเราจะเปิดใจพูดเรื่องลับๆให้ใครสักคนเขาฟังได้ มันก็ต้องมีความไว้ใจกันพอสมควร แล้วลองคิดดูนะครับ หากว่าความลับของเราเนี่ยถูกคนอื่นที่เราไม่ได้สนิทใจรู้เข้ามันจะรู้สึกแย่แค่ไหน เจ็ด พูดปัดความรับผิดชอบ เฮ้ย ฉันไม่รู้เรื่อง อีกคนต่างหากที่เขาทำพูดปัดหรือโยนความรับผิดชอบแบบนี้นะครับ นอกจากมันไปกระทบถึงคนที่เราโยนความรับผิดชอบไปให้เขาแล้ว ยังทำให้ตัวเราถูกมองว่าเป็นคนไม่น่าเชื่อถือและพึ่งพาไม่ได้ไปด้วย โดยเฉพาะยิ่งหากความรับผิดชอบนั้นมันเป็นหนึ่งในหน้าที่การงานของเรา แปด เมินสิ่งที่อีกคนเขาพูดกับเรา ข้อนี้นะครับแม้ไม่ใช่วิธีการพูด แต่มันเป็นการแสดงออกที่ทำร้ายจิตใจคู่สนทนามากที่สุดหากเราไม่ได้กำลังทำธุระอะไรควรที่จะรับฟังสิ่งที่คนอื่นเขาพูด หรือช่วงนั้นอารมณ์มันไม่ดีก็บางทีก็ต้องตอบไปตามสมควรบ้างนะ ก็เพื่อรักษาน้ำใจของกันและกันเอาไว้ ไม่มีใครหรอกที่จะอยากถูกเมิน ตัวเราเองก็เช่นกัน และถ้าเราไม่ต้องการให้คนเขาหนีหายเราไปเพียงเพราะวิธีการพูดแปดแบบนี้ ประเมินตัวเองลดลดมันลงมาครับ คนอยากจะคุยกับเรามากขึ้นอีกเยอะเลย และถ้าเราหวังดีกับเพื่อนอยากเห็นเพื่อนลดนิสัยแบบนี้ลง แชร์ออกไปให้เขาได้ฟังกันครับ
แปด วิธีคิดเสริมพลังใจแบบชีวิตคิดให้ขำ หนึ่ง เงินทองก็เหมือนกับกางเกงใน เราต้องมีแต่ไม่จำเป็นต้องไปพิสูจน์กับใครต่อใครว่าเรามี สอง คิดจะสร้างกิจการก็เหมือนกับการตั้งท้องนั่นแหละมันต้องครบเดือนครบสัปดาห์ถึงจะคลอดได้เพราะถ้ารีบเกินไปมันก็แท้งง่าย สาม ถ้าเราประสบความสำเร็จการผายลมก็มีเหตุผลแต่ถ้าเราล้มเหลวเนี่ยต่อให้มีเหตุผลแค่ไหนมันก็ล้วนผายลมทั้งสิ้นสิ่งไหนก็ตามที่ทำแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จล้วนทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทั้งนั้นแหละครับเพราะฉะนั้นอย่าได้เลือกยอมแพ้เพียงเพราะความลำบากที่มันอยู่ตรงหน้า สี่ แมวชอบกินปลาแต่ว่ายน้ำไม่เป็นปลาชอบกินไส้เดือนแต่มันขึ้นมาบนบกไม่ได้พระเจ้าเนี่ยให้สิ่งเย้ายวนเรามามากมายเหลือเกินแต่ก็ไม่ยอมให้เรามาง่ายๆหรอกดังนั้นเราต้องพยายาม ห้า อย่าเปิดบาดแผลในใจให้คนอื่นดูได้ง่ายๆเพราะในสังคมทุกวันนี้เราไม่สามารถแยกออกได้เลยว่าใครจะโรยยารักษาแผลให้หรือใครจะเอาพริกไทยกับเกลือมาใส่ให้เรา หก ร้องไห้ได้เกลียดได้แต่ไม่เข้มแข็งไม่ได้เพราะข้างหลังของเราเนี่ยมีคนเป็นฝูงเลยรอหัวเราะเยาะเราอยู่ เจ็ด ชีวิตน่ะมันเหน็ดเหนื่อยนะถ้าเวลานี้เราไม่เหนื่อยวันหน้าเราจะเหนื่อยหนักกว่าเดิมถ้าเวลานี้เราไม่ลำบากวันหน้าก็จะยิ่งลำบากหนักกว่าเดิมเหมือนกัน แปด ในโลกนี้เนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้จริงนอกจากตัวเราเองคนอื่นเขาช่วยเราได้นั่นคือความใส่ใจแต่ถ้าเขาไม่ช่วยเรามันเป็นเรื่องปกติครับลองเอาแปดข้อคิดนี้แทรกเป็นแนวคิดที่เราจะใช้ชีวิตให้ดีขึ้นแล้วลองดูครับว่าชีวิตเราจะดีขึ้นและมีความสุขจริงหรือไม่